ในวันเกิดของฉันกับจิคาเนะจัง ดวงอาทิตย์กลายเป็นสีดำและส่องแสงทมิฬเย็นยะเยือก ลำแสงนั้นกลายเป็นภัยพิบัติ ที่ทำให้หมู่บ้าน โรงเรียน และพวกเราทุกคนต้องเดือดร้อน
โซมะ โซมะ ทำใจดีๆไว้นะโซมะ
มิโกะ คนทรงหุ่นเทวะ
遥かにそっと揺らめく憂いかとの記憶に動かされ、まぶたにずっと張り付く白い手にここまだ沈む月の迷い、存在は確かに今ここに待っているのは涙などもう流さない、ただ抱き合える瞬間。言えない聞けない見えない幻だけ、時の向こう側へと流されて迷い子になる。許せる願い、声だけ指だけ近づく温度だけ届かぬ想いがちぎられて夜風は止める。
ฮิเมโกะ ฮิเมโกะ ฉัน ฉันเอาแต่ใจตัวเอง ทำแบบนั้นกับฮิเมโกะ ฮิเมโกะ ฉันขอโทษนะ ฮิเมโกะ คุณหนู
ตอนที่สอง ตะวันจันทราที่ซ้อนกัน อ๋อ
อรุณสวัสดิ์จ้าฮิเมโกะ
จิคาเนะจัง
ไม่เป็นไรแล้วที่นี่คือบ้านของอาจารย์โองามิ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะ ว่าแต่ว่าเธอเป็นยังไงบ้างล่ะ เจ็บอะไรตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
งั้นเหรอ โล่งอกไปที
เออเออฉันน่ะ
มีอะไรเหรอ
เออคือว่า
ขอประทานโทษครับ อาจารย์โองามิบอกว่า มีเรื่องอยากจะคุยกับคุณทั้งสองคนครับ
อ๋อ นี่มันอะไรเนี่ย
ค่ะ รายละเอียดหนูจะเล่าให้ฟังทีหลังนะคะ คุณพ่อก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ
มันคือ อะไรกันนะ ไม่หรอกนะ จิคาเนะจังไม่มีทางทำแบบนั้นกับฉันหรอก มันคือความฝัน ความฝันแน่ๆเลย
ขอประทานโทษครับ ผมพาทั้งสองคนมาแล้วครับ
ขอบใจมากนะยูกิฮิโตะคุง ช่วยไปดูแลโซมะให้ทีนะ
ครับอาจารย์
เออ โซมะคุงเป็นอะไรเหรอคะ
เพราะอ่อนเพลียมากนะ ตอนนี้กำลังพักผ่อนอยู่อีกห้องหนึ่ง ว่าแต่ว่า ตอนนี้เธอ ไม่สิ ฉันมีเรื่องที่จะต้องพูดกับพวกเธอทั้งสองคนนะ
พวกเราเหรอคะ
ที่ฉันจะพูดเนี่ย เป็นเรื่องราวในสมัยของเทพเจ้าในยุคที่ยังไม่มีมนุษย์มันเป็นช่วงเวลาที่มืดมิด และสำหรับพวกเธอ มันก็เป็น เป็นเรื่องที่โหดร้ายมาก แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่พวกเธอไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ ฉันอยากให้พวกเธอคิดแบบนั้น เข้าใจไหม
ค่ะ
ขอความกรุณาด้วยนะคะอาจารย์
บนดวงจันทร์มีศาลเจ้าอยู่แห่งหนึ่ง เป็นศาลเจ้าของเทพเจ้าที่ผนึกปีศาจเอาไว้
ศาลเจ้าบนดวงจันทร์
ทุกครั้งที่ศาลเจ้าแห่งนั้นพังลง จะปรากฏดวงอาทิตย์สีดำบนท้องฟ้า และโอโรจิเทพงูยักษ์แห่งความมืดมิด ก็จะฟื้นคืนชีพ
เทพงูยักษ์โอโรจิ
เพราะโอโรจิเป็นเทพเจ้าจึงไม่มีใครสามารถกำจัดมันให้สิ้นซากได้ นอกจากมิโกะสองคนที่คืนชีพขึ้นมา และดาบศักดิ์สิทธิ์ของอาเมโนะมุราคาโมะถึงจะผนึกมันไว้ในศาลเจ้าบนดวงจันทร์ได้
สองคน
มิโกะ
เธอคือผู้ที่อยู่ในวัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิด หญิงสาวผู้มีความบริสุทธิ์เพียงพอต่อดาบเทพผู้ซึ่งถูกเรียกว่ามิโกะแห่งสุริยันกับมิโกะแห่งจันทรา คุณรู้สึกว่าคุง ว่าร่างกายของเธอมีที่ไหนสักแห่งน่าจะมีสัญลักษณ์นั่นอยู่นะ
เออเอ๊ะเออคือ ค่ะ คือว่า คิดว่ามีนะคะ
คนในตระกูลโองามิทุกรุ่น คือทายาทนักบวชชินโต ผู้รับใช้ศาลเจ้าดวงจันทร์เป็นผู้ชี้นำมิโกะดาบเทพและช่วยเหลือการตื่นของอาเมโนะบุราคาโมะ
ทุกรุ่น
คุณโองามิโซมะเองก็เช่นกันเหรอคะ
โซมะนั่นเหรอ เมื่ออาเมโนะบุราคาโมะมีมิโกะสองคนได้ โอโรจิเองก็มีสาวกแปดคนได้เช่นเดียวกัน พวกเขาคือคนที่มีความมืดอยู่ในใจและต้องการที่จะแก้แค้นโลกนี้
อะไรกันเนี่ย ทุกคนยังมากันไม่ครบอีกเหรอ หนึ่งสองเยอะแยะจังเลยอ่ะ
ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่ พวกเราเป็นคนเลวนี่นา แล้วจะรักษาเวลากันไปทำไมเล่า ฮัลโหลฮัลโหล นี่แม่นักเขียนการ์ตูนใหญ่ เฮ้ย หันหลังให้ฉันกันเหรอ ไม่เลวเลยนี่อาจารย์ใหญ่
น่ารำคาญน่ะลำดับที่หกสิบเก้า
ลำดับที่หกสิบแปดย่ะ
อะไรกันเหรอ อะไรกันเหรอลำดับที่หกสิบแปดน่ะ
อ๋อ ลำดับความสำเร็จในโอเรกอนไงล่ะ
น่ารำคาญไปทางโน้นไป
เหมีย ว อะไรจังน่ากลัวจังเลยเหมียว
มือสมัครเล่นจะมารู้เรื่องอะไร ว่าแต่ว่าเซียนที่เจ็ดน่ะก็อย่างที่รู้ ส่วนเซียนที่แปดก็ชอบเล่นซ่อนหาแบบนี้ทุกที แต่ว่าเซียนที่สามเนี่ยสิ อิตาบึกนั่นน่ะหายไปไหนของเขานะ
กิโรจิ
<laughs> ก็คงจะไปฆ่ามิโกะเป้าหมายหลักของพวกเรานั่นแหละนะ ชอบทำอะไรตามใจตัวเองทุกทีเป็นน้องชายที่แย่จริงๆเลยล่ะ
แต่ว่าเสียงที่เจ็ดนะทำไมถึงทรยศพวกเราเหรอเหมียว
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะที่จริงแล้วลูกหลานของโอโรจิไม่ควรจะมีคนทรยศได้เลย มันอาจจะเป็นเพราะเขาโดนพลังอำนาจของมิโกะเข้าไปหรือไม่ก็เป็นเพราะจิตใจที่มุ่งมั่นและรุนแรงมากของเสียงที่เจ็ดเองก็ได้
เหมียว
โซมะ ไม่ใช่คนในตระกูลโองามิหรอก เขาเป็นลูกบุญธรรมที่บ้านเรารับเลี้ยงมาไว้ตอนเด็กๆโซมะน่ะเป็นศัตรูของพวกเธอ เป็นหนึ่งในโอโรจิ
ไม่จริง
หุ่นยนต์ยักษ์ที่พวกเธอเห็น เป็นส่วนหนึ่งของโอโรจิที่แบ่งภาคออกเป็นแปดส่วน
คุรุสุกาวะ
ขอโทษนะ ที่ฉันใจร้อนเร่งรัดพวกเธอไปหน่อยนะ
ไม่หรอกค่ะสักวันหนึ่งพวกเราก็ต้องรู้อยู่ดี และมันก็เป็นเรื่องที่พวกเราไม่สามารถจะกำหนดเองได้
ขอโทษด้วยจริงๆ
เอ่ออาจารย์คะ คือว่าคุณโองามิเขาจะไว้ใจ
ไม่เป็นไรพูดมาเถอะ มันก็สมควรแล้วที่เธอกังวล เพราะโซมะเป็นหนึ่งในโอโรจิที่ต้องการจะเอาชีวิตพวกเธอ การที่เธอจะระแวงเขามันก็ไม่แปลกหรอก
ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าผมจะเป็นหนึ่งในโอโรจิ แต่คนที่พยายามจะฆ่าคุรุสุกาวะ ผม ผมใช้มือข้างนี้ ผมรู้แล้วล่ะ ว่าสิ่งที่ดังก้องอยู่ในตัวผม อยู่ในก้นบึ้งของวิญญาณก็คือเสียงตะโกนของโอโรจินั่นเองที่บอกให้ฆ่ามิโกะซะ รวมทั้งตอนนี้ด้วย พี่ครับ ถ้าผมจะต้องกลายเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็
พอเถอะ
พี่ครับ
ฟังนะโซมะถ้าไม่มีเธอแล้วก็สองคนนั้นก็คงถูกโอโรจิฆ่าตายไปแล้วล่ะเธอช่วยปกป้องสองคนนั้นไว้นะ
พี่ครับ
ฉันอยากจะให้เธอรู้เอาไว้เท่านี้ละ ว่าคนที่เป็นทุกข์และทรมานใจเพราะเรื่องนี้มากที่สุดก็คือตัวโซมะเอง และฉันก็เชื่อนะ ว่าโซมะไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ความเป็นโอโรจิที่อยู่ในตัวเขาง่ายๆนะ
เข้าใจแล้วค่ะ ฉันจะยกเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันจะต้องบอกให้เธอรับรู้เอาไว้ เรื่องที่เกี่ยวกับมิโกะแล้วก็เกี่ยวข้องกับตัวเธอด้วย
เกี่ยวข้องกับฉัน
จิคาเนะจัง อาจารย์
เอาเลยเอาเลยกันเกียร์ เปกตันนักเคิล
ใช่ก็คงอย่างนั้นแหละ วัดเชิญหน่อยครับ
คุณคุรุสุกาวะ
อาจารย์คะ มาโกจังล่ะคะ
คุณซาโอโตเมะนะเหรอ คิดว่าอยู่ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยคามิยะทาเทะนะ เพราะคนที่บาดเจ็บส่วนใหญ่จะถูกส่งไปที่นั่นนะ
ฮิเมโกะ
มาโกจัง
อาจารย์ครับ
เธอปลอดภัยดีนี่
อืม
งั้นเหรอ ฉันก็อุตส่าห์หลงเป็นห่วง กลัวว่าถ้าเธอมัวแต่งุ่มง่ามเหมือนกับฉันแล้วก็จะทำยังไงดีไง <laughs> ก็ดีแล้วล่ะนะอืมดีแล้วล่ะ
มาโกจังขาเธอ
อ๋อมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอกนะ
แต่ว่ามาโกจังแต่ว่า
เอาเถอะนะอย่าไปสนใจเลยนะ
แต่ว่าความฝันอินเตอร์ไฮ
ช่างเถอะ ว่าแต่ว่าเธอดูสิฮิเมโกะ ท่านมิยานาส่งของเยี่ยมมาให้ฉันด้วยนะสวยมากเลยฉันนี่เป็นปลื้มเลยล่ะ ฉันตกใจมากเลยนะคิดไม่ถึงว่าฉันจะสำคัญกับเขาด้วยนะ แต่ที่ไหนได้ล่ะ ฉันน่ะไม่ได้ได้คนเดียวซะหน่อยเออแต่มันก็แหงอยู่แล้วล่ะนะ <laughs>
มาโกจัง
ฮิเมโกะ ขอโทษนะ เธอกลับไปก่อนได้มะ
มาโกจังฉันน่ะ
ขอโทษนะ เธอกลับไปก่อนเถอะ
เป็นความผิดของผมเองครับ ทั้งที่ผมมีหน้าที่ต้องดูแลแท้ๆผมขอโทษจริงๆครับ
ฮิเมโกะ อินเตอร์ไฮคราวหน้าฉันได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนนักกีฬาด้วยล่ะ
เก่งจังเลยมาโกจังอยู่แค่ปีหนึ่งแท้ๆเลยนะมาโกจังนี่เก่งจริงๆเลย
ฉันจะพยายามให้เต็มที่เลยล่ะ
มาโกจัง ฉันควรจะทำยังไงดี เป็นเพราะฉันเป็นเพราะฉันแท้ๆ จิคาเนะจัง จะเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ได้นะไม่ได้ ถ้าเห็นหน้าเขาฉันต้องทนไม่ได้แน่ๆเลย จากนี้ไปฉันต้องอยู่คนเดียว ต้องอยู่ตามลำพังให้ไกลจากคนอื่น จิคาเนะจัง
เป็นไงบ้างล่ะ หิวหรือเปล่า
จอกจอกเลยล่ะ
กะแล้วเชียว
กะแล้ว ถ้าฉันอยู่นี่ ทุกคนก็จะต้องเดือดร้อนไปด้วย ฉันก็เลยจะไปจากหมู่บ้านนี้นะ
เหรอจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ คงต้องไปกับฮิเมโกะละมั้ง
เอ๊ะ
จะเข้าป่าหรือว่าอยู่เกาะร้างก็ดีนะ จริงสิ ให้คุณโอโตฮะช่วยเตรียมของใช้ที่จำเป็นให้ดีกว่า
แบบนั้นน่ะไม่ได้หรอกค่ะ
เธอไม่อยากให้ฉันไปด้วยเหรอ
เออไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันกับจิคาเนะจังน่ะไม่เหมือนกันค่ะ จิคาเนะจังน่ะถ้าเกิด จิคาเนะจังไม่อยู่แล้วล่ะก็ทุกคนจะต้องเศร้ามากแน่ๆเลย ไม่เหมือนกับฉันหรอกค่ะเพราะฉะนั้น
ถ้าฮิเมโกะไม่อยู่แล้วก็ ฉันก็เศร้าเหมือนกัน
เอ๊ะ
นอกจากนั้นนะ
อ๋อ อ๋อ นั่นมัน รูปดวงจันทร์
ใช่จ้ะ สัญลักษณ์ของมิโกะแห่งจันทรา ฉันก็เหมือนกับฮิเมโกะนั่นแหละ เราเป็นมิโกะเหมือนกัน
จิคาเนะจัง คือมิโกะแห่งจันทรา
ฮิเมโกะฉันนะนะ ถ้าหากว่าฮิเมโกะอยากจะทำอะไรแล้วก็ฉันจะไม่ห้ามเธอเด็ดขาด แต่ว่าฮิเมโกะน่ะอยากจะไปอยู่ที่อื่นคนเดียวจริงๆนะเหรอ
ฉันน่ะ ฉันมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อมาโกจัง เขาสดใสแล้วก็ร่าเริงแล้วก็ใจดีกับฉันมาตลอด ทั้งที่เขาจะต้องยุ่งกับการฝึกตอนเช้าแต่เขาก็จะไปโรงเรียนพร้อมฉันทุกเช้าเสมอพอฉันขอโทษเขาเขาก็จะหัวเราะ และบอกว่าเราเป็นเพื่อนร่วมห้องกันและเขาก็ไปวิ่งชดเชยตอนกลางคืนแทนได้ แต่ฉันกลับทำให้เขาเป็นความผิดของฉัน
เปล่าเลย มันไม่ใช่ความผิดของฮิเมโกะหรอกนะ
แต่ว่าจิคาเนะจัง
มันไม่ใช่ความผิดของฮิเมโกะ การที่เราเกิดมาเป็นมิโกะ การที่พวกเราเป็นมิโกะที่กลับชาติมาเกิดใหม่ ไม่ใช่ความผิดของพวกเรา ถ้าฮิเมโกะต้องมาเสียน้ำตาเพราะโชคชะตาของเราแล้วก็ ฉันยอมไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นฉันอยากจะต่อสู้พร้อมกับฮิเมโกะจ้ะ ฉันอยากจะปกป้องฮิเมโกะ ที่นี่เนี่ยยังมีสิ่งที่พวกเราสามารถจะทำได้อยู่อีกนะ
จิคาเนะจัง
ฮะ
มิโกะเจอตัวแล้ว
ใครน่ะ
โอโรจิเสียนที่สาม กิโรจิ <laughs> โอ้ น่ารักจังเลยมิโกะแห่งสุริยันรูปร่างหน้าตาแบบนี้พี่ชอบชอบนี่ฮิมิโกะไปเอาเรียกใหม่ดีกว่าฮิเมะจังดีไหมนะอืมคิดออกแล้วฮิเมะจังนี่แหละนี่เรามาเดทกันนะเดทนะ อ่ะ
ถอยออกไปนะ
อ่ะ
ถอยออกไปเจ้าคนเลว
จันทรานะฉันไม่เอาหรอกหน้าอกใหญ่เกินไปไม่เอา
จิคาเนะจัง
โอ้นิ่มจังเลย
ไม่ปล่อยฉันนะจิคาเนะจัง
เสียงก็เพราะซะด้วยนี่เรามาเดทกันนะเฮ้ย เจ็บนะ เฮ้ย
จิคาเนะจัง
ทำอะไรเน่ะ ฮะ ฉันเจ็บนะยายบ้า
จิคาเนะจัง
บอกแล้วว่าไม่เอายังจะตื้ออีกฉันนั้นไม่ชอบผู้หญิงหน้าอกใหญ่หรอกนะมันหยะแหยง กล้ามองฉันด้วยสายตาแบบนี้เหรอ ยังไม่ยอมแพ้อีกหรือยังไง
หยุดนะพอได้แล้ว
ขอโทษฉันซะก้มหน้าแล้วไปขอโทษฉันซะแล้วก็ร้องไห้ด้วย
ไม่นะ
เฮ้ย อ้าเออ
องอามิคุง
อย่าไปนะฮิเมโกะ ฉันจะสู้เองฉันจะปกป้องที่นี่ปกป้องโลกที่เธออยู่แล้วก็ปกป้องเธอเพราะฉะนั้น เธออย่าไปไหนเลยนะ
แกคือเสียงที่เจ็ดอย่างนั้นเหรอ แกไม่มีสิทธิ์ ที่จะพูดกับฮิเมะจังของฉันนะ Come on baby ของกิโรจิกันเกีย ยาฮู ได้เวลาแก้แค้นแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย
ยาเข้ามาเลยกิโรจิ
ว่าไงนะ
ยา เอ้า
น่าสนุกดีนี่ต้องแบบนี้สิถึงจะน่าเล่นหน่อยไปเลยเมกะตันนักเครื่องสอง อย่า
ก็ อ่ะ
เป็นอะไรไปเสียงที่เจ็ด ฝีมือแค่นี้น่ะเหรอที่เอาชนะพี่สาวฉันน่ะ
ที่ ยา เอ้า
ตายซะเถอะ เมกะตันนักเข้าสาม
ยา
เนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย
ตายซะเถอะ พลังแสงตะวันเจิดจ้าทำลายล้าง
แย่แย่แล้ว
แหลกไปซะเถอะ
ฮิเมโกะ ฮิเมโกะเธอไม่เป็นไรนะฮิเมโกะ
จิคาเนะจัง ฉัน ฉันอยากอยู่ที่นี่ อยากอยู่กับจิคาเนะจัง อยากอยู่กับองอามิคุง ฉันอยากอยู่กับทุกคนที่นี่
いつか見た夢届かないつぶやきだけ夜の光に包まれてさまよいゆくやがて見開く瞳運命ならせめてそう今だけ叶わないとうつむく夜風にただうなだれ涙吹きかけ手のひらに溢れてゆく何が欲しいの唇は闇に震えていた。出会ったあの時に胸ついた笑顔守りたくてずっと崩れそうな約束を痛みつぶすほどに抱きしめてた。そばにいれるだけで同じ時間にいられるだけで遠い記憶蘇る悲しみも温めてゆけるのに回り続けている想いに安らぎ満ちた終わりは来るの繰り返した声かけは足りない赤のそれの光に変わる。
ด้วยเหตุนี้ชีวิตใหม่ของฉันจึงได้เริ่มต้นขึ้น และขณะเดียวกันคลื่นแห่งโชคชะตาก็ยิ่งโหมกระหน่ำใส่ฉันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังเชื่อว่าจะต้องไม่เป็นไร เพราะว่าฉันมีจิคาเนะจังอยู่ใกล้ๆนั่นเอง แต่ว่า แต่ว่า มิโกะคนทรงขุนเทวะตอนต่อไปตอนที่สามเปลือกหอยแห่งความลับ จิคาเนะจัง ฉันควรจะทำยังไงดีคะ